ใช้จะเป็นอันนี้ อาวุธอันนี้ใช่ไหมบวก8ขวานี่มันดู10เลยนี่8อยู่เลยไม่ได้ไปกด แล้วก็ชุดเนี่ยไม่สำคัญนะเนี่ยอันนี้สำคัญก็คือเนี่ย ร่างทิพย์เนี่ยมันบอกอยู่ล้อมร่วมเนี่ย เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะมันจะล่องหนเห็นไหมได้รับล่องหนแล้วก็ได้ไอ้สกายบอลด้วยแล้วมันใช้แค่1เอง และอีกอันหนึ่งที่ก่อนจะเข้าไฟอ่ะก่อนจะไปตีบอสใช้อันนี้เนี่ยกดไปทีนึงมันจะได้มา5แต่ผมจะพกติดตัวไว้เวลาบอสยากๆผมจะใช้ 2-3 ครั้งเลย เนี่ย อันนี้บอสนี่นะ มันไม่มีเล่นเกมต่อไปนะมัน new game เลยมัน NG เลยพอเล่นจบ
Ah, well, well,
นึกว่าจะ วิ่งตามเก็บของได้
look who's back. Feeling now, don't believe me, eh?
วิ่งเก็บ ของที่พลาดไม่ได้เลย
How about I introduce you to someone worthy?
ลืมกินไอ้นี่เลย เดี๋ยวไปกินตรงตี
Don't call me cruel.
ตัวเล็กๆได้อยู่
You know how it goes. No sweet dreams without crushing a few nightmares first.
แต่บอสตัวแรกมันไม่ได้มีธาตุพิษธาตุ อะไรไม่ต้องกิน ต้านทานน่าจะได้
<laughs>
บอสที่ผมติดจริงๆจะเป็นรองบอสอะไม่ใช่ตัวบอสรองบอสมันจะมี2ร่างอันนั้นอะยาก แต่ว่าเหมือนผมอัพเลือดเยอะหรือไงไม่รู้อะผมไม่ค่อยเจ็บหรือกินต้านทานเข้าไปก็ไม่รู้ ตอนระเบิดอะเลือดผมลดน้อยมาก อันนี้อันนึงที่ผมจะกินแต่ผมจะแค่กินเข้าไปเฉยคืออันนี้ มันจะเร่งแบบว่า stamina เรา
Sis, do you think our baby bub will look like us? I'm
แต่จริงๆผมจะชอบพกอย่างนี้ อันนี้ผมจะไม่ค่อยพกอันนี้ผมเอามาเผื่อกันตาย <coughs> ลืม นะ เนี่ยไปกินน้ำ ใช้ไปแล้วนะ ไม่ได้ใช้ ใช้พลังไปแล้ว ใช้อีกที ดูมันจะหลบให้ไหม ย่อ เห็นไหมจะหลบ auto ไม่ได้กดเลยนะ หลบ auto ใช้ต่อเลย ไหนผมหลบได้ผมหลบใช้มัน ลืมก่อนว่าแล้วไม่ตีเลือดไม่เร่ง ใช้ดาบตีเลือดด้วย เวลาจะกินเลือดเราก็ใช้กดใช้ก่อนก็ได้ ดาบยาวมันจะตีแค่2ทีเอา stack ไอ้สกายบอลแล้วก็ใช้ เนี่ยมันหลบ auto ผมไม่ได้กด ใช้ต่อ คือตลอด fight ตีบอสผมจะไม่ค่อยได้ใช้ท่าใช้อะไรผมจะใช้แค่อันเนี้ยเอาไว้หลบไว้รีเลือดเฉยๆจังหวะจะรีเลือดอ่ะผมก็จะใช้ จบแล้ว